ไอ้กล้าเลยพวกเขาเลยไอ้กล้าปืนปีน้ำ
ไอ้กาเกือบเท่าเอว
เราสายลุย
โอเค ฮะตารางหัวเข่ากูไม่ ขนาดไหนเนี่ย
แต่ไม่ได้รองเท้าพื้นเลย ตักไว้พื้นนั่งไหนไปจัน
อุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอยู่ตรงนั้น
ไอ้นั่นเราก็เห็นนะที่ใหญ่กว่านี้หน่อย
รอยเล่นไม่รู้ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไถได้แค่ ครับ งานเลยรอยขี้เลน ใช่ไหม
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ฮะ เดินมาดูช้าง
ตอนนี้เราตามรอยช้างนะครับ
ตามรอยช้างตามรอยช้าง
ตายหรอก
อย่ามาถ่ายนี่กำลังใส่รองเท้ากู
แต่เราไม่ได้ตามรอยช้างเดินตามลายเท้าพ่อ
ฮะ
ไม่ต้องลุยป่าดิ มันมีกลิ่นเหม็นๆสาบๆมาแล้วนะ
<laughs> ข้ามมาแล้วนะ
รอยตามน้ำ
ขึ้นไปดิ ป่าก็ลุยป่าแล้ว
มันรกอะเด็ก เครื่องตัดหญ้าวะ
ต้องมีดโหดหน่อยเปล่า
ไม่มีด
ระวังนะ
ต้องมีดนะ
ระวังรถระวังมีมีดไหม
นี่แล้ว
หลังรถมีมีดไหม
ไปทางขวาไอ้ทางซ้าย
ฮะ
เฮ้ยทางซ้าย
รกจัดเลยแหละ
<laughs> ตอนนี้เราก็มีอุปสรรคนะครับ
ขอยืนบนยอดก่อน
แต่ถ้าเขาขึ้นข้ามมันทางนี้แหละ
ลงไปมันเป็นมากเลย
มาบมาดี
เราเดินไปเขาอยู่ข้างล่างทำไงเนี่ยพักเดียวขี่คอแล้วเนี่ย
สบายเลย
เขาเดินย้อนไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ทางนี้ดีกว่าทางนี้เป็นช่องของเขาเลยเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยทางนี้ถอย
เจอช่องเขาแล้วเจอช่องเขาแล้ว แต่ว่า
โอ้บุกป่า
ต้องกลับนะครับ เรามาทางผิด เราไม่ใช่มาทางผิดเรามาผิดทาง
ถ้านี่ กดแบบนี้ไปทะลุได้
นี่เนี่ย รอยเขาเดินประจำเนี่ยแต่ตรงข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นมันมากอันนี้เราบนยอดเลยน่ะ
บนยอด
อุ้ยมันเหนื่อยไกลนะลุงล่ำ
เนี่ย
นู่นน่ะยอดนู้นน่ะ
เลยพุ่มนี้ไป
นี่ นักรบย่อมมีบาดแผล
อุ้ย
นี่
ไอ้นี่มันร้องอุ้ยแล้วอ่ะ เฮ้ยนวานเจอตาไข่ยังวะ
ไม่ได้เลย
ใช่ป่ะ นวานดักตาไข่ไว้อ่ะ บรรยากาศน่าเล่นน้ำมากกว่า
ตอนนี้ก็เดินหาทางขึ้นนะครับ
วันนี้มันนอนตรงนี้ 60 ตัว
มุ่งหน้าเหนือประปาขึ้นมาเนี่ย เอกทางสองเห็นเนี่ยเอก
เนี่ยเพิ่งขึ้นมา ใหม่เลยนะเนี่ย วันนี้หลังจากที่เราตามหาช้างกันมาก็ไม่เจอไม่พบตัวนะครับ